Before using the biometric way.
หล่อมาก
Thank you.
33อ่ะผมอยู่เขต33มั้ง เขต33ชุดเมื่อวานหล่อมากครับผม เมล็ดพันธุ์แบบดีตกอยู่ในโคลนก็จะเดินงอกงามได้ <laughs> ก็มีส่วนนะฮะ <laughs> หมอลำเสียงแจ๋ว จริงเหรอ หมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาติ33ไม่ใช่วะฉันไกล ฉันเดินไกลเหรอ ฉันเดินไกลเหรอ อ๋อ33อยู่นี่ ฉันเดินไกลเหรอ33อยู่นู่น
ขออภัยนะคะ ขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด
เห็นเด็กนั่นแหละคิดฮอดลูกพี่น้องว่าเหรียญที่ไหนเหรียญเขาเหรียญใช่ไหม เห็นสนามเด็กก็คิดฮอดลูกพี่น้องไปกันเลย
ต่อไปครับขณะนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านในเที่ยวบิน GFD 3182 FD 3182 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องได้ทางออกหมายเลข34ครับไปทางออกหมายเลข34และจบครับ Thank you for your waiting. Now we will like all passenger flight FD 3182 FD 3182 bound for นครศรีธรรมราช Airport. Could all remaining passenger please join gate number 34, gate number 34 and thank you.
เมื่อไหร่จะไลฟ์กันกับเบสอีกคะ เมื่อตอนว่างครับ เทิงรอเทิงหนารัก เทิงปากประแดกที เทิงรอเทิงหนารักเทิงปากประแดก โอ้แดงใบใบไปนะ เป็นคนแดงใบพี่น้อง แว่นตาเนี่ยกระแดง <laughs> มีหนวดเหรอ
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD 3443 ซึ่งจะเดินทางไปเชียงใหม่ ได้เปลี่ยนจากประตูทางออกหมายเลข 51 เป็นประตูทางออกหมายเลข 41 ขอบคุณค่ะ Attention please. Boarding gate of
มาจุบเร็วมาจุบ
Asia Flight
มาจุบมาแอบจุบเร็ว
D 3
มาแอบจุบเร็วไม่มีคนเห็นหรอก
3
เร็ว
2 Chiang Mai has been changed from gate 51 to gate 41. Thank you.
เออนั่งตรงนี้ดีกว่า
Attention please, attention if I call flight 318 to Nakhon Si Thammarat would all be gate fire circuit number 34, gate number 34 immediately for boarding.
34,
Thank you.
34, 35,
เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับขณะสุดท้ายของสายการบินแอร์เอเชียในเที่ยวบิน FD 3182 FD 3182 การเดินทางสู่นครศรีธรรมราชขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องโดยด่วนโดยเดินจากประตูทางออกหมายเลข
36, 37 โกนหนวดซะ ขัดใจข่อยไปนะ ให้มีแน่ ให้มีแน่นี่
34 ขอบคุณครับ
ให้มีแน่ให้เขาพอได้ ย่ามไปใส่ข้อเขาเขาจะได้แบบอุ้ยมีหนวดนะ ว้าย <laughs> บอกเป็นสันเนาะ ย่ามไปใส่ข้อเขาเขาจะสิอ้าว โอ้เอาเอาเอาอู้อู้
ไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่
<laughs>
SL
ว้าวหมุนป้าหมุนดงเสร็จแล้วครับ
ซึ่งจะเดินทางไป
ใส่แบบคน
หาดใหญ่ ขอเชิญผู้โดยสาร
ข่อยเป็นคนมักเบาหมุนป้าหมุนดง
ได้จากทางออกหมายเลข 45
สิลืม
45
แม่นตาผู้ใดผู้ใด เห็นรถตัวของก็เลยเอามาใส่ซ้ำซะ
Lion Air
เวลาไปใส่คอ
716
มันจะได้จักกะจื้อ
Is now boarding at gate
จะจักกะจื้อจักกะจื้อ
Please board at gate 45. Thank you.
ไปเดินตลาดเมื่อวานนี้ ไปซื้อบ็อกเซอร์มา FC ขันอยากซื้อยังไงข่อยซื้อบ็อกเซอร์ไม่ข่อยเดี๋ยวข่อยอึดบ็อกเซอร์ใส่ ได้บ็อกเซอร์มา100 กว่าบาท <laughs> ซื้อมาไว้ก็ใส่นอน <coughs> สีดำกับสีทหาร สีดำกับสีทหาร คันนี้ซื้อของมาขายคนซื้อแน่จังสีมันได้ใส่ ดอกไม้สวยจะไม่ค่อยถั่วเพราะเสียดายเงินเพราะซื้อซะ งามอันงามอันงามนี่ดอกไม้สด หลายหลาย ชั่วละ4-5 พันข่อยเสียดายเงินคัก ข่อยว่าโอ้ยซื้อ เนี่ยมันได้กินได้หยังแหน่ไม่ข่อยนะ แต่ว่าก็เป็นของที่อยู่ทางใจนะพี่น้องแต่ว่า คันเว้าได้ว่าก็อยากว่าโอ้ยอยากเอาดอกไม้สดมาถอมันแพง แต่ว่าดอกไม้สด4,000กับเงิน500เนี่ยเอา500มาซาซื้อบักสมซื้อบักเขียวหวานยังมาซา
เรียนให้ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะผู้โดยสารใช้นามว่าคุณไรนาค่ะคุณไรนาคุณชนกนาฏค่ะคุณชนกนาฏผู้โดยสารสองท่านสุดท้ายในเที่ยวบิน FD 3182ซึ่งจะเดินทางไปยังนครศรีธรรมราชเรียนเชิญขึ้นเครื่องโดยด่วนค่ะ
อุ้ยลืมยาดมว่ะ นครศรีธรรมราช
บนเครื่องหมายเลข34เชิญขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นหมวกไปซื้อหมวกมากพี่น้อง ใส่อ่างก่อน ขอยบอกคนมักใส่หมวกเลยจริงๆแล้วอ่ะ ได้ไหมครับหมวกสีเขียวได้ไหมฮะ พอได้ไหมเอ่ย อันนี้หมวกเขียวนะครับ หมวกเขียวกับเสื้อดำ มันพอได้ไหมฮะ <coughs> น้องจะรอพี่อยู่ตรงนี้ เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทนฟันฝ่า เพลงนี้ผมชอบมาก
โปรดทราบ ประกาศ
เพลงนี้เป็นเพลงโปรดของ
ไทยแอร์เอเชีย
คุณแม่พุ่มพวง
เที่ยวบินที่
ดวงจันทร์ แต่ผมเอามา
D
ผมไปฟังว่า ทำไมแม่พุ่มพวงแกชอบเพลงนี้แกร้องเพลงนี้
ซึ่งจะเดินทางไป
ตอนที่แกไม่สบาย
ร้อยเอ็ดขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข
แกร้องเพลงเนี้ยแล้วเขาอัดเทปมาในโซเชียลเนาะ
52 โปรดขึ้นเครื่องได้ณทาง
เขาอัดเทปมาในโซเชียลว่าเพลงนี้แม่พุ่ม
52
พวงร้องตอนแกไม่สบายแกป่วย ผมก็เลยฟังผมเลยชอบ เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทนฟันฝ่า กายที่มันอ่อนล้า
5 6
แทบยืนไม่อยู่
2 Right has been boarding
เดินต่อไปคงล้ม มันหมดแรงจะสู้
Thank you.
เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม
โปรดทราบมีผู้พกบัตรเครดิต
เดินอยู่กลางลมฝน
มีผู้พกบัตรเครดิต
เอา
บริเวณจุดตรวจค้น
เดินอยู่กลาง
โดยเจ้าของกรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานดอนเมือง
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคน
บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออกชั้น 3
ขออนุญาตชาร์จเบอร์ส
Attention please. A credit card. A credit card.
Carry a credit card
Parked in front the security checkpoint. The owner please contact the airport information counter in the departure hall on the third floor at terminal 2. Thank you.
สู้ทนฟันฝ่า
จากสายการบินไทยแอร์เอเชียครับขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณไลนารัตนะผู้ขจรครับคุณไลนารัตนะผู้ขจรผู้โดยสารท่านสถานีบิน
กายที่มันอ่อนล้า แทบยืนไม่อยู่
FD 3182 FD 3182ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยาน
เดินต่อไปคงล้ม หาหมองบ้านกล่องก่อน
นครศรีธรรมราชเรียนเชิญท่านผู้โดยสารขึ้นเครื่องโดยด่วนครับโดยด่วนทางออกหมายเลข34ทางออกหมายเลข34เรียนเชิญครับ
โอ้ยพี่น้องหาหมองบ้านกล่องบ่ได้ บ่คักบ่แน่บ่จึง บ่จึงบ่จัง เออ ข้างนอกมันเหน็บหนาว มันหมดแรงจะสู้ เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่สายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน FD 3110 FD 3110 พร้อมมาจากท่าอากาศยานสู่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ณประตูทางออกหมายเลข
อย่าปล่อยให้ฉันยืน อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทน ฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมาพบเธอ
31 ทางสายการบินเรียนเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนแถวที่นั่งซึ่งระบุอยู่บนบัตรที่นั่งของท่าน
อย่าปล่อยให้ฉันรอ
เลือกมาโซนที่ 1 โซนที่ 2และโซนที่
ด้วยใจท้อและทรมาน
3 ตามลำดับในขณะนี้เชิญผู้โดยสารในโซนที่ 1 โซนที่
เปิดประตูให้ฉันพักพิง
1 ได้แก่ Premium Flex Red Carpet Fast Pass ท่านผู้โดยสารพร้อมภายในห้องซีแถวที่
อิงแอบ สักครั้ง
1 ถึง 5 12 และ 14 ท่านผู้โดยสารถือบัตรเครดิต ร่วมประเทศแอร์เอเชียเข้าแถวบนเครื่องได้ก่อนท่านผู้โดยสารในโซนที่ 2 และโซนที่ 3โปรดรอสักครู่ครับหากมีความเตรียมบัตรที่นั่งพร้อมบัตรประจำตัวประชาชน
เดินอยู่กลางลมฝน
และแสดงแก่เจ้าหน้าที่หน้าประตูทางออก และอีกครั้งแก่พนักงานต้อนรับบนเที่ยวบินแอร์เอเชียอนุญาตท่านผู้โดยสารสามารถถือสัมภาระบนเครื่องได้ไม่เกิน
ท่านเนื้อตัวหนาวสั่น
2 ชิ้นน้ำหนักรวมกันไม่เกิน
ช่วยแบ่งปันห้องใจ
7 กิโลกรัมขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, Air Asia Flight P3110 for หาดใหญ่
ให้พักสักครู่ ข้างนอกมันเหน็บหนา
Ready for boarding gate number 31.
วถ้าเธอนั้น
We board aircraft by seat zone number which can you find on the boarding pass.
เอ็นดู เปิดประตูรับหน่อย
Furthermore, we would like get to zone 1. Zone 1 for Premium Flex Red Carpet
อันนี้ก็ออกเสียงเขาดีๆเขาร้องเพลงอยู่กันไง
Fast Pass. Gate in the seat from the 1 until 5 Q and 14 Q to board first.
เขาบอกให้อย่างนี้เขาร้องเพลงอยู่
Gate in zone 2 zone 3 please
เบ้าสิงเขาอยู่
recall.
ให้เขาหลงเหนื่อย
Before boarding, please prepare boarding card with passport ready for inspection.
เขาก็เลยว่าเอา ขนาดที่ฉันเนาะสิ
Please remember baggage policy.
อาที่ก็สร้างเรา ร้องเพลงอยู่มาเบาสิงให้อย่างนี้
Please to please stay more than 20 kg. Thank you.
บอกอีกบทมือเว้นอยู่บ่มือไอ้ทีเกิดมาบอกอีน้องคนนี่เนาะ โอ้ เป้าเสียงร้องเพลงหลงไปทุกทีทุกเดียว ในวันที่เราเหนื่อยในวันที่เราท้อ ในวันที่เราไม่มีใครปรึกษา อยู่ยังไง ใช้ชีวิตยังไงแก้ไขตัวยังไง ผมบอกเลยว่า ทุกครั้งที่ มีอารมณ์แบบ อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
โปรดทราบ
สิ่งที่ช่วยเราได้คือ
ขอเชิญคุณสรัญญาทับน้อย
เราย้อนกลับไปดูสิ่งที่เราผ่านมาเราเจออะไรมาบ้าง
คุณสรัญญาทับน้อย
สมัยก่อนเราก็อยู่คนเดียวทำไมเราอยู่ได้
เชิญ ตู้ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานดอนเมือง
ทุกวันนี้ล่ะ
บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออก
ทำไมอยู่ไม่ได้เห็นปะ
ชั้น 3 อาคาร 2ขอบคุณค่ะ
ก็จะเลิก ป่วยทันที พยายามบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนป่วยหรือเปล่า ฉันป่วยหรือเปล่าฉันเป็นโรคประสาทฉันเป็นโรคอย่างก็เอิญ ศรีธัญญา ถ้าเป็นศรีธัญญาน่าจะใช่แต่ถ้าเป็นประสาทน่าจะไม่ใช่ ถ้าเขาบอกว่าเป็นโรคเพราะป่วยเขากับป่วยถ้าเขาบอกเขาป่วยเขาบอกป่วยจบ จบคือจบ จริงๆ ถอดหรือใส่ดีหมวก ถอดหรือใส่ดี ถอดหรือใส่ ใส่หรือถอด มีหมวกมาให้ข้าพเจ้าด้วยขอบคุณนะครับใส่หรือถอด คิดดูสิขนาดยังไม่มีจมูกนะเนี่ย ถ้ามีจมูกเนี่ยจะไม่เหมือนแจ็คสันบังเลยเลย <laughs> นั่นมาบอกอีกแล้ว
ขอบคุณสำหรับการรอคอยครับขณะนี้เรียนเชิญผู้โดยสารในโซนที่
นั่น
2 โซนที่ 2 ของสายการบินแอร์เอเชียในเที่ยวบิน TFD 3110 นำท่านเดินทางสู่หาดใหญ่ ท่านผู้โดยสารนั่งในแถวที่ 20 ถึง 32 เรียนเชิญขึ้นมานั่งกลับที่หอหมายเลข 31 ขอบคุณครับ Thank you for your waiting time. We will get to zone 2 zone 2 by short flight FD 3110 bound for หาดใหญ่ Gate 0 20 to 32. Please board gate number 31. Thank you.
จากสายการบินไทยแอร์เชียครับขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารในเชิญนำว่าคุณไลนารัตนผู้ขจรครับคุณไลนารัตนผู้ขจรผู้โดยสารท่านสุดท้ายในเที่ยวบิน TFD 3182 FD 3182 ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช กรุณาแสดงตนขึ้นเครื่องโดยด่วนครับโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลข 34 ประตูทางออกหมายเลข 34 ประตูของท่านถูกปิดภายใน 2 นาทีครับเรียนเชิญครับ
บริหารรูจมูก ไม่ใช่รูอื่นรูจมูก คือการที่เราบริหารรูจมูกเรานี่ มันทำให้เราหายใจสะดวก
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่
หนวดขึ้นมายำมายำเทพนะ หนวดเซ็กซี่หนวดเสียว
SL792 ซึ่งจะเดินทางไป นครศรีธรรมราช ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข 43 โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข 43
หนวดเสียวเมโอ้ย บ่รู้เรื่องอีหลี
Please.
หนวดเสียว
Thai Lion Air Flight
จักสิไปเสียวน้ำไผ่ <laughs>
SL792
หนวดเสียว
to
เวลาไปใส่ข้อเขาเจ้าเขาจะแบบอ้าวเอา
is now
ทำมันจักรจี้นะไปอยู่บ้านฟินแลนด์เนี่ยสิแม่
42. Thank you.
อย่ามาทำฉันนะอย่ามานี่หนวดทำมันจักรจี้เรานะมันแหย่คอเราอะ
การบินเอเชียในเที่ยวบินที่ FD 3429 ค่ะ FD 3429 พร้อมแล้วที่จะเดินทางไปยัง
ซ้อมไปซ้อมไป อีก 10 ปีนะ สมมติอีก10 ปีซ้อมไปก่อน10 ปีข้างหน้าเผื่อไปไซคอใคร
เชียงใหม่ค่ะประตูทางออกหมายเลข 32 ค่ะ เพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสารสายการบินจะทำการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนที่นั่งซึ่งระบุบัตรที่นั่งของท่านลำดับแรกขอเชิญผู้โดยสารที่นั่งในโซนที่ 1 ได้แก่ผู้โดยสารสิทธิพิเศษ Premium Flex ผู้โดยสารและค่ะเป็นผู้โดยสาร Hot Seat ที่นั่งแถวที่ 1 ถึงที่ 5 12 และ 14 ผู้โดยสารที่ถือบัตรเครดิตร่วมในธนาคารกรุงเทพขึ้นเครื่องได้ก่อนสำหรับผู้โดยสารในโซนที่ 2 และ 3 กรุณารอฟังประกาศในลำดับถัดไปค่ะเพื่อความสะดวกกรุณาเตรียมบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางในเปิดและที่บินพร้อมบัตรที่นั่งเพื่อแสดงแก่เจ้าหน้าที่และกรุณาประตูทางออกสายการบินเอเชียใส่ใจผู้ขอที่ไปทุกคนความสำคัญของค่ะ Ladies and gentlemen, welcome to Asia Flight FD 3429 bound for Chiang Mai is now ready for boarding to gate number
โอ้ย ทำดีๆเราเป็นดาราตัวนี้ลืมอ๋อ
32. We will board passenger by passport number please
เฮ็ดดีๆเขาเป็นดารา
boarding pass. For the board would like to back in zone 1 Premium Flex gate hot seat in row number 1 departure 14 please board first.
ทำ ดีเราเป็น ดาราทำดีๆ ทำดีๆพยาน ฟินแลนด์เราเป็น ดาราเขาเป็นดารา
For guests in zone 2 zone 3 please wait for an announcement. Please have your passport with photograph Open and board ready for inspection the gates are given to.
ใส่หมวกวะนี่ ใส่หมวกไหมนี่ใส่ไหม
Thank you.
ให้ใส่หมวกบอขึ้นเครื่องบินให้ใส่หมวกบอ หมวกเนี่ยก็ซื้อเองไม่มีคนซื้อให้ เมื่อตัวหนาวสั่น ช่วยแบ่งปันโอ้ยเมื่อคืนอัน ซุ่มติดคุก <laughs> มันชื่อนักโทษแท้นี่ นักโทษป่ะนี่
โปรดทราบ
ปวดซา
ขอเชิญคุณฉัตรเพชร คุณสืบสกุล
อันบอกควายกับควายควายกับบริยินในบัดนี้
และคุณนิพนธ์
โปรดทราบ
ผู้โดยสารของสายการบินไทย
ขอเชิญคุณฉัตรเพชร
เที่ยวบินที่ SL
คุณฉัตรเพชร ไม่ต้องหิวเข่าบ่ ผู้เราคนก็บอกแห้งว่าสันอันนี้บอกค่อย คุณฉัตรเพชร
โปรดขึ้นเครื่องได้
โปรดขึ้นเครื่องได้เป็นแต่เขาบอกฝ่าเนาะเครื่องบินเนาะเป็นแต่เขาไปว่า ยางน้ำเสียงคุณฉัตรเพชร คุณฉัตรเพชรขึ้นเครื่องบิน โปรดขึ้นเครื่องบินที่ช่อง25บเรียนเดี๋ยวกูย่างรู้หรอ
Thank you for your waiting time. We will get in zone 3.
นั่น จะใส่เดี๋ยวนี้
Our gate of flight 3110 bound for หาดใหญ่
ผู้เอาแห้งกับมีเนี่ย
Please board gate number 31. Thank you.
ผู้เอาแห้งกับมี
ขอบคุณสำหรับการรอคอยครับขณะนี้เรียนเชิญผู้โดยสารในโซนที่ 3 และผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านของสายการบินแอร์เอเชียในเที่ยวบินที่ 3110 นำท่านเดินทางสู่หาดใหญ่ เรียนเชิญขึ้นเครื่องณประตูทางออกหมายเลข31 ขอบคุณครับ
คุณทิติวุฒิบาลุน โปรดขึ้นเครื่องด่วน
โปรดทราบ ประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบิน
ด่วน
ไทยไลออนแอร์
เราจะไปแล้ว
เที่ยวบินที่ SL71 6 ซึ่งจะเดินทางไปหาดใหญ่ ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ทางออกหมายเลข
ทำดีๆเขาเป็นดารา
45
ในตาสมัย
ออก
ในตาสมัยนั้นไหม
45
สมัยน้อยๆน้อยๆไหม
ขอบคุณค่ะ
ในตาสมัยน้อย โทรศัพท์ของพ่อทุกเครื่องจะต้องมีรูปลูกบนหน้าจอไปหมด เวลาหล่นหายนี่บอกเลยเขารู้ว่าของใคร
SL
เบิ่งแต่สร้างบ่
716 2
รูปนี้ตอนเล่นอยู่หมอชิด2
Gate 45.
กรุงเทพ
Please board at gate 45 immediately. Thank you.
หารูปเก่าๆมาให้ซีเบิ่งก่อนนะ
ขอเชิญคุณสรัญญา ทับน้อย คุณสรัญญา ทับน้อย คุณพิชชานันท์ ทับน้อย คุณพิชชานันท์ ทับน้อย และคุณณภัทร ทับน้อย และคุณณภัทร ทับน้อย กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานดอนเมือง บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออก
คลิปนี้
ชั้น 3 อาคาร 2 ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้มันบอกว่าอะไร
สวัสดีค่ะป้าแจ๋วนาริตามาถอนฟันวันนี
มั้นบอกว่าอะไร
เป็นไงบ้างคะ ตอบไม่ได้ค่ะแต่พ่อตอบแทน
ตอบไม่ได้
ถอนฟันข้างหน้าออกหนึ่งซี่
พอคุ้มถ่ายคลิปเพิ่นตอบว่าอะไรเพิ่นค่าอันนี้ในแขว เพิ่นก็เลยศูนย์มา อันนี้ปีนึงแล้วมั้งนี่
สวัสดีค่ะ
แต่เพิ่นก็เลยศูนย์มากูแขว กูมีอันนี้ค่าเกี่ยวกับกูบอกสวัสดีค่ะอยู่เอาบอกป้าแจ๋วจี้ว่าอันหนูมาถอนฟันปะนะมันบอกว่าอะไรไหมคือจากหัว คือจากหัว เอาเบิ่งที่ละจะอยากเขาบอก
สวัสดีค่ะป้าแจ๋วนาริตามาถอนฟันวันนี้ เป็นไงบ้างคะ ตอบไม่ได้ค่ะแต่พ่อตอบแทน <laughs> ถอนฟันข้างหน้าออกหนึ่งซี่ให้ดูฟันนะคะ นาริตาอยู่นี่ค่ะ ได้ละฟันคืออะไร
จากหัว
เอ้า โอ้อยู่นี่ นี่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเพิ่งซื้อ นี่ฟันนาริตะค่ะ อันนี้คือเขียวของน้องนาริตะ เขียวที่ถอนออกมา คุณหมอบอกว่า
32, thank you.
โปรดทราบ
โตเกียวตอนนี้หน่อยพี่น้อง
วันสุดท้ายของสายการบินไทยแอร์เอเชีย เที่ยวบินที่ FD
โตเกียวตอนนี้หน่อย
300
ให้เก่งให้เก่ง
เดินทางไปภูเก็ต ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข 50 โปรดขึ้นเครื่องได้ ออกหมายเลข 50 ด่วน ขอบคุณค่ะ Attention please. This is the final call of Thai Air Asia flight FD3009 to Phuket has been boarding at gate 15. Please board at gate 15 immediately.
บางคลิปก็ไม่เคยลงนะ
Thank you.
อะไรเงี้ยไม่ได้ลงก็มี
สวัสดีรอบดึกนะคะทุกอย่างยังยกมือขึ้นยัง
ขอเชิญผู้โดยสารโปรดทราบสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD 3258 FD 3258 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังจังหวัด
ยกมือขึ้นด้วย ค่ะเอายกมือขึ้นสูง ค่ะ
อันนี้ก็บ่เคยลง
ขอนแก่น ณประตูออกหมายเลข
ครับ
33 เพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสารเจ้าหน้าที่จะทำการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนที่นั่งซึ่งปรากฏบนบัตรที่นั่งของท่าน
อันนี้ไม่เคยลง
ขณะนี้เรียนเชิญผู้โดยสารโซนที่ 1 ขึ้นเครื่องสำหรับผู้โดยสารสิทธิพิเศษพรีเมียมเฟล็กซ์ผู้โดยสารถือบัตรเครดิตร่วมแอร์เอเชียรหัสกรุงเทพและผู้โดยสารที่นั่ง hot seat แถวที่ 1-5 ประตูทางออกฉุกเฉินแถวที่ 12 และ 14 ผู้โดยสารโซนที่ 2 และ
อันนี้มันเป็นสร้างของพี่น้องเลย
3 รอฟังคำประกาศต่อไปค่ะ เพื่อความสะดวกในการกำหนดบัตรที่นั่งกรุณาติดบัตรประชาชนหนังสือเดินทาง
มีเบิร์ดนี่มันอยู่ในนี่เบิร์ดละนี่
และเปิดหน้าที่ในรูปภาพพร้อมบัตรที่นั่งเพื่อแสดงแก่เจ้าหน้าที่และลูกเรือณประตูทางออก สายการบินอนุญาตให้ผู้โดยสารสามารถถือสัมภาระขึ้นเครื่องได้ไม่เกิน 2 ชิ้นน้ำหนักรวมไม่เกิน
ตะกี้โตเกียวตูมขึ้นหน้าเต็มนี่พี่น้องโตเกียว
7 กิโลกรัม เพื่อความสะดวกในการเลือกขึ้นเครื่องผู้โดยสารที่ได้ทำการลงทะเบียนใบหน้าผ่านระบบไบโอเมตริกกรุณาใช้ช่องทางสำหรับผู้ลงทะเบียน Ladies and gentlemen, Asia Flight FD 3258 bound for Khon Kaen is ready for boarding at gate number 33.
ขอพลัง
Pre-boarding by zone number which can be found on your boarding pass. We for passenger in zone 1 first for premium flight guests and all guests seated on hot seat. Passenger sitting in row 1 to 5, emergency exit row 12 and 14. Passenger zone 2 and zone 3, please wait for next boarding call. Please have your passport with the photograph open and boarding pass ready for inspection by guest staff and cabin crew.
ระวังตกเครื่องนะคะ ไม่จะนั่งอยู่หน้า
Please be alert for our cabin baggage policy.
เกตตอนนี้
Be allowed to present your cabin baggage in the combined weight of more than 7 kilo. Thank you.
ตอนนี้นั่งอยู่
For passenger who has successfully enrolled biometric facial data, please
ตรงข้ามเกตเลย อันนี้ก็บอกควายนี่แค่สีก็ บอกควาย
biometric ready for boarding. Thank you.
มาหาผู้ลังคนก็บอกแห้งคือเตือน ขึ้นไปขึ้นเรื่อยสบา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 ย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบิน SL 762 SL 762 พร้อมแล้วที่ออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ที่ประตูทางออกหมายเลข 35 ขอบคุณค่ะ Attention please, passenger of Thai Lion Air Flight SL 762 SL 762 bound for Phuket International Airport is now ready for boarding. We would like to invite all remaining passengers please board now at gate number 35, gate number 35. And please present your boarding pass and passport to our staff at the boarding gate and to our cabin crew. Thank you.
แล้วที่เหลือไปไหนกันหมดครับไม่กลับด้วยหรือ
ประกาศจากสายการบินเอเชียครับขอเชิญผู้โดยสารชายนว่าคุณกนิษฐาครับคุณกนิษฐา
เขากลับรถยนต์ครับ ที่เหลือกลับรถยนต์
และคุณกิตติคุณครับคุณกิตติคุณ
กลับรถยนต์
ผู้โดยสารสองท่านสุดท้ายของสายการบินเอเชียในเที่ยวบิน FD 3110 FD 3110 ซึ่งจะออกทางไปยังหาดใหญ่ครับขอความกรุณาผู้โดยสารคุณกนิษฐาและคุณกิตติคุณขึ้นเครื่องโดยด่วนครับขึ้นเครื่องโดยด่วนนะประตูออกหมายเลข31ประตูออกหมายเลข 31โดยด่วนแอร์เอเชียขอบคุณครับ
พนักงานบอกมันหลายคนบอกว่า มันบอกไผว่ามันที บอกแบบว่าพนักงานเลยเขาบอกแบบว่า เขาจะบอกแบบว่า คนละโทนเสียงไปเลย
โปรดทราบ
นั่น
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว
โคซา
ผู้โดยสารที่ทำการเช็คอินผ่านระบบออนไลน์เรียบร้อยแล้ว
เพื่อความ รวดเร็ว ไม่ได้มันสมอยมาก
สามารถลงทะเบียนใบหน้าที่เครื่องเช็คอินด้วยตนเองอัตโนมัติ หรือหากประสงค์โหลดสัมภาระ สามารถลงทะเบียนใบหน้าที่เคาน์เตอร์ออกบัตรโดยสาร เพื่อให้สามารถใช้ช่องทาง